จากกรณีเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา ได้นำกำลังจับกุมกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ ที่ลักลอบขายสินค้าบนทางสาธารณะ บริเวณซอยพัทยาใต้ 15 ใกล้ทางเข้าถนนคนเดิน Walking Street โดยหนึ่งในผู้ถูกจับกุม คือนางสาวณิชา สงวนนามสกุล อายุ 23 ปี แม่ค้าขายปลาหมึกย่าง เกิดอาการหัวเสียโวยวาย ว่าส่วยก็จ่าย ปลาหมึกก็ให้กินฟรี แถมยังมาจับกันอีก ขณะที่นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา สั่งตรวจสอบข้อเท็จจริง ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 17 ธันวาคม นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นำทีมแถลงข้อเท็จจริง กรณีดังกล่าว โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา นายเกียรติศักดิ์ ศรีวงศ์ชัย รองปลัดเมืองพัทยา รักษาราชการแทนปลัดเมืองพัทยา และพันตำรวจตรีจิรวัฒน์ สุคนธทรัพย์ ผู้อำนวยการส่วนปกครอง โดยมีนางสาวณิชา แม่ค้าขายปลาหมึกย่าง และนางชู สงวนนามสกุล น้าสาว ร่วมให้ข้อมูล โดยก่อนที่จะนำแม่ค้าหมึกย่างมาแถลงข่าว ได้มีการเรียกคุยสอบถามข้อเท็จจริง พร้อมทดลองนำเบอร์โทรที่ได้จากแม่ค้าหมึกย่าง โอนไปยังหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าว เพื่อตรวจสอบชื่อของเจ้าของเบอร์ จนทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษ ซึ่งเป็นพนักงานเอาท์ซอร์สของเมืองพัทยา โดยใช้เวลาพูดคุยประมาณ 20 นาที นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่า จากการที่ได้พูดคุยกับน้องณิชา แม่ค้าหมึกย่างดังกล่าว ยอมรับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง โดยมีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกิจการพิเศษเข้าไปเรียกรับผลประโยชน์ และเมื่อมีการนำรูปของเจ้าหน้าที่มาให้ทำการชี้ตัว แม่ค้าหมึกย่างก็สามารถชี้ตัวยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลเดียวกันที่มีการเรียกเก็บเงินเดือนละ 1,000 บาท โดยจ่ายมาแล้ว 4 เดือน แถมขอปลาหมึกย่างกินฟรี ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเจ้าหน้าที่คนละชุดกับที่เรียกเก็บเงินรายเดือน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดังกล่าวเป็นพนักงานของบริษัทเอกชน ที่เมืองพัทยาได้ว่าจ้างให้ดูแลเรื่องความปลอดภัย โดยเมืองพัทยาได้ประสานไปยังบริษัทเอกชนดังกล่าว ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง และดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่รายนี้ โดยจะใช้ระยะเวลาไม่นาน ทั้งนี้หากตรวจสอบว่ากระทำผิดจริง ก็จะดำเนินการตามระเบียบ รวมถึงการดำเนินคดีที่ทำให้เมืองพัทยาได้รับความเสียหาย โดยยืนยันว่าพนักงานรายนี้ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของทางหน่วยงานราชการ แต่เป็นพนักงานของบริษัทเอกชน ที่เมืองพัทยาว่าจ้างมาปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจ ทั้งนี้นายกเมืองพัทยาฝากถึงพ่อค้าแม่ค้า ว่าอย่าไปเสียเงินให้กับเจ้าหน้าที่ที่เรียกเก็บรายเดือน ซึ่งเมืองพัทยาไม่มีนโยบายให้เรียกเก็บเงินแต่อย่างใด และจะไม่สามารถช่วยอะไร หากถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดระเบียบ และพบว่ามีการกระทำผิดขายของในที่สาธารณะ และในที่ห้ามขาย ซึ่งหากพบก็จะถูกจับกุมตามระเบียบดังเดิม ในส่วนของนางสาวณิชา แม่ค้าหมึกย่างเปิดเผยว่า ก่อนหน้าที่จะมาพบนายกเมืองพัทยา รู้สึกเป็นกังวลว่าตนเองจะไม่ได้รับความปลอดภัย รวมถึงเพื่อนร่วมอาชีพอาจจะรวมตัวกันตำหนิในสิ่งที่ตนเองได้พูดออกไป แต่ด้วยตนเองมีการพูดออกไปแล้ว ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตนเองพูด แต่ก็รู้สึกดีใจที่นายกเมืองพัทยาให้ความเป็นธรรม และลงมาแก้ไขในเรื่องนี้ โดยยืนยันว่าตนเองจะยอมจ่ายเงินเพราะตัดปัญหา เพราะถูกเจ้าหน้าที่รายนี้พูดจาข่มขู่ แต่หลังจากนี้หากตนเองกระทำผิดอีก ก็จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎระเบียบ ขณะที่นายวุฒิศักดิ์ รองนายกเมืองพัทยา ซึ่งกำกับดูแลในด้านนี้โดยตรง เปิดเผยว่า หลังจากนี้ไปจะมีการเข้มงวด รวมถึงจะเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการพูดคุย และจะกำชับไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อีก และอยากขอบคุณแม่ค้าหมึกย่างที่มีความกล้าหาญ กล้าที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริง ซึ่งจะทำให้เมืองพัทยาได้รู้ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไร เมื่อตรวจสอบหากพบกระทำความผิดจริง ก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด ด้านพันตำรวจตรีจิรวัฒน์ สุคนธทรัพย์ ผู้อำนวยการส่วนปกครองสำนักปลัดเมืองพัทยากล่าวว่า หลังได้ข้อมูลก็จะทำการตรวจสอบ และเรียกพนักงานคนดังกล่าวมาสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ซึ่งเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเป็นพนักงานเอาท์ซอร์ส อยู่ฝ่ายกิจการพิเศษ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยา ส่วนการดำเนินการเอาผิดนั้น จะดำเนินการตามระเบียบที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้หากพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกเรียกเก็บเงิน สามารถโทรมาแจ้งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 768 4990 ซึ่งเมืองพัทยาก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริง และหากพบว่ากระทำผิดจริง ก็จะถูกลงโทษตามบทลงโทษของเมืองพัทยา และตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป